คนไทยเข้าไปยึดถือแผ้วถางครอบครองพื้นที่ป่าสงวนไปเก็บเห็ดเก็บหน่อไม้ยังโดนจับเลย เริ่มจับก่อนนะครับ จับแล้วก็เอาตัวเข้ามาเลย เอาไปขังที่โรงพัก แล้วก็ตั้งข้อหาว่าบุกรุกแผ้วถางครอบครองพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาตินะครับ สองตำรวจก็จับแจ้งข้อกล่าวหาว่าเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายนะครับ ส่วนจะเอาความผิดหนักกว่านั้นตามกฎอัยการศึกนะครับทำให้เกิดความ เสียหายต่อความมั่นคงของรัฐคือประเทศไทย เราไม่ได้กลั่นแกล้งเขา ก็ตั้งข้อหาเดียวกับไอ้ฮุนเซนมันตั้งข้อหาคุณวีระสมความคิด นะครับ ตั้งข้อหาเดียวกันกับที่ไอ้ฮุนเซนมันจับ วีระสมความคิด แล้วก็เอาไปจำคุก เราก็จำคุกประชาชนเขา แต่อย่าไปจำคุกเยอะ เอาแค่คนสองคนก่อนนะครับ เอาแค่คนสองคนก่อน นะครับ เอาผู้ชายพยายามจับผู้ชายนะครับ อย่าไปจับผู้หญิง อย่าไปจับเด็ก จับพระ ที่จริงพระมันก็อาจจะเป็นทหารปลอมตัวมา พวกนี้พยายามจับผู้ชายนะครับสองคนก็ได้ห้าคนก็ได้ หรือ 10 คนก็ได้ หรือจะสัก 15 คนก็ได้ ให้พอๆกับเชลยศึก เชลยศึกที่ เราจับเขาไว้เรายังไม่ปล่อยกลับประเทศมาเลยนะ ทั้งๆที่เขมรมันเรียกร้องว่าให้ปล่อยเชลยศึกมัน ให้ปล่อยทหารมันเรายังไม่ปล่อยเลย เพราะคุณทำผิดกฎหมายไทย เพื่อให้เขมรรู้ว่ากฎหมายไทยศักดิ์สิทธิ์ใครก็ล่วงละเมิดไม่ได้ แม้แต่คนไทย คนไทยเข้าไปยึดถือแผ้วถางครอบครองพื้นที่ป่าสงวนไปเก็บเห็ดเก็บหน่อไม้ยังโดนจับเลย นะ ตรงนั้นยังเป็นพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติอยู่นะครับ ถึงจะทหารขอใช้ทหารก็ไม่ใช่เจ้าของ แค่ขอใช้นะครับ คนเป็นคนดูแลคือกรมป่าไม้นะครับกรมป่าไม้ก็มารับปากแล้วนะครับ ถึงกับชี้ชื่อตัวเองว่าไม่ให้ผิดหวังพรุ่งนี้ท่านจับนะป่าไม้พรุ่งนี้ท่านจับนะครับ